แต่ก็ไม่แน่ว่าตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่เกี่ยวกับเรื่องอ่ะถ้าเกิดสมมุติเป็นแก๊งแก๊งหนึ่งสีขาวๆเนี่ย เข้าไปไล่ตีเขา เข้าไปไล่ตีเขาเข้าเข้าเสร็จปุ๊บ ก็คือมันจะเป็นการที่เขาไปจุด reset เขาจะยกระดับมาตรการเลย เจอพวกเนี้ยระดับสองจนกว่าจะจบ
อ๋อคือเห็นหน้าปุ๊บก็คือรู้แล้วว่าไอ้พวกเนี้ยมันในนี่เห็นโลโก้แล้วก็รู้แล้วว่าเออพวกเหี้ย
เออ
จริงๆนะไม่น่าไปว่าออควีนเลยนะเพราะจริงๆเขาก็แก๊งผู้หญิงนะ
ก็จริงก็จริง
พี่นะปิดดอนหนูเบอร์เด้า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 นะนะ
เด้าเด้าเด้า
เด้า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 นะนะพี่ ลุงหนูยังไม่ทันให้เบอร์เขาเลยนะดู
อ่ะเดี๋ยวกูขับกลับไปให้ รถมันจะ รถมันจะบิน ไอ้ควายเอ้ย ลืมเติมน้ำมัน
กินข้าวมาจริงเหรอลุง
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ใช่หรือเปล่า
ใช่ไม่ได้ไป
อันแน่
เดี๋ยวมึงคอยดูความสนุกของ whatcity
ความสนุกของว่า
ใช่เดี๋ยวอัปเดตเดี๋ยวอัปเดตเร็วๆเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยไม่กี่วันเนี่ย มันมันแบบมันจัดจัด
ว้าว
บางบางอย่างอะมันวางแผนต่อเนื่องไว้แล้วอะมันก็ มันก็ต้องเร่งทำให้เสร็จก่อนอะเข้าใจป่ะเกลมันเลยเหนื่อยไง
อ๋อ
เหนื่อยไม่พอโดนดูดอีก นะและ เออความคิดสร้างสรรค์ของคนจะเกิดขึ้นมาเมื่อมีคนทำสำเร็จแล้วเว้ย งงไหม
ผมก็อยากให้เขาดูดสิอยากให้หลอดเขาสิเขาจะได้ไม่ดูด
โอ้โห มันเอาหลอดมาเองอะดิ
เอาหลอดมา
เดี๋ยวเมื่อไหร่จะโตพี่สอนทางข้าวกินแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวไปคุยเรื่องสกรูปืนกับไอ้ลุงเฉิงก่อน ลุงเฉิงกับพี่เซล่าสกรูปืนสอง
ไอ้ใครอ่ะ
เอ่อชดเชยแก๊งเขา
ต้องเจอหนังอะไร
ชดเชยแก๊งเสียไม่ได้กับไอ้นี่กับเอ่อ เอ็ม เอส
แล้วหรือเปล่าเขายังไม่ได้เหรอดู
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
แต่เมื่อวานก็ถ่ายรูปลงทวิตมีปืนด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ว่าไงว่าไง
ไอเรื่องใครเอาทียี่สิบ
นะครับเนี่ยคุยกับเฉิน
ไอเฉินขอสองบอก
นะ เอ่อได้ครับเอ่อได้ครับน้าเรื่องไอ้ปืนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ของเสียไม่ได้กับ
จะคุยกับน้าจะคุยกับน้าเหมือนกันครับเออน้าว่างไหมครับ
เอ็ม เอส ได้ได้ได้
พี่ศิลาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไอเกลเฝ้ารถนะ
พี่ตัวสวัสดีครับ
สวัสดีคน
สวัสดีครับนะ
ดีนะ
ก่อนหน่อยลูก
น้าสวัสดีครับนะ
นะเดี๋ยวคุยคุยตรงนี้นะยืนหลบแดดหน่อยร้อนร้อนครับร้อนเดี๋ยวดำหมด
โหยืนหลบแดดข้างทางขยะอ่ะว่าอุ้ยมึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย วัยรุ่น
มันเป็นชุดที่เล่นเล่นงานร้านครับมันต้องเป็นปืนไงมันให้บังคับให้ใส่ว่าต้องเป็นแบบเป็นเกาะเงี้ยครับ
เท่นะวัยรุ่นสปองบ๊อบ
ไม่ใช่วัยรุ่นออฟไว้
อ๋อ ว่ามา
ครับเอ่อพอดีจะคุยกับน้าหน่อยครับเรื่องว่าปืนเนี่ยตรงเนี้ยผมผมมีตัดสินใจไว้ว่า คือเรื่องขายราคาต่ำกว่าปกติอะผมกะขายต่ำกว่าปกติให้น้าอีกแต่ว่าอยากจะขอว่าเป็นแบบว่าให้น้าแบบ เหมือนกับว่าขอแลกเป็นเป็น pain point ด้วยได้ไหมครับในความหมายคือเหมือนกับช่วยช่วยช่วยเหลือสภาถ้าสภาต้องการให้ช่วยอะไรอีกอย่างเงี้ยครับพวกผมก็ยินดีช่วยหมดทุกอย่างเลยแต่ว่าอยากจะขอแบบได้ได้เป็น pain point แบบสักแต้มสองแต้มคืนกลับมาก็ยังดีอะไรเงี้ยครับพอพอพอจะเป็นไปได้ไหมครับ
โอ้ คือ pain point อ่ะ อยากอยากจะให้นะแต่ว่ามันคือเงื่อนไขการเล่นนะดิ
อ๋อเข้าใจครับเข้าใจแล้วงั้นสมมติว่าในกรณีที่ถ้าสมมติว่าผมยอมมอบปืนสองกระบอกให้ฟรีๆเลยนะครับเพราะอย่างน้อยเป็นการให้สภาเอาไปช่วยเหลือพัฒนาอย่างนี้มันมัน
เฮ้ยมึงรับผิดชอบต่อสังคมว่ะ
ได้ไหมครับอย่างนี้
เชี่ย
ยกให้ฟรีไปเลยแต่พวกผมอยากได้ pain point ขึ้นมาเพื่อเวลาเล่นจะได้สบายใจ แต้มมันเหลือน้อยแล้วครับเหลือสี่สี่เหลือสามนะครับ
เอางี้แล้วกันเพราะว่า pain point มันจะมาทุกๆการจ่อย story ไม่จำกัดความเสียหายใช่ไหมอ่ะบอกละแต้มเอาไหม
ได้ครับบอกแต้มก็ได้ครับถือว่าช่วยสภาไปด้วย
แล้วเดี๋ยวแถมไอ้นี่ด้วยแถมแถม แถมเอาไหมแถมแถม
เออผู้ผิดผู้ผิดผมไม่ได้หมายถึง pain point ขอโทษครับนะผมหมายถึงแต้มบ้าน
อ๋อแต้มบ้านเหรอ
ผมเข้าใจผิด
แต้มบ้านมันต้อง
เหลือสี่แต้มบ้านผมจะแตกแล้วครับ
บ้านเหลือสี่แต้ม
ครับ
ใช่ครับ
สามแต้มเองมั้งครับสามแต้มครับจะแตกแล้ว
ให้ทำความดีอะไรก็ได้ครับ
ไม่ไม่ pain point ครับผู้ผิด pain point ผมตีเดี๋ยวผมตีหาได้แต่ว่าแต้มบ้านผมมันมันจะหมดแล้วครับผมเลยไม่อยากเอา pain point แลกเลยอยากคุยว่าถ้าทำอะไรช่วยเหลือสภาเป็นไปได้ไหมที่แต้มบ้านจะเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แต้มบ้านเหรอมันอยู่ที่ความประพฤติถ้าเกิดว่าให้ช่วยเหลือกันอ่ะมันก็คุยกันได้เอาไปสองเหมือนเดิมอ่ะ สองกระบอกละ
เท่าไหร่นะ
กระบอกหนึ่ง
กระบอกหนึ่ง
พี่เอาไปให้สิบกระบอกไปเลย
อย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้คุยรู้เรื่องแล้วทำไมมึงลดเหลือขนาดนั้นน่ะ
อะไรครับนะมันก็มันเกิดจากอย่างมันมันอารมณ์มันตาม feel ไปไปหน่อยครับ
มันไหลครับมันไหลนะ
ใช่ครับมี
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งก่อน
ละมีหลงให้คาถาเข้าไปไอ้รวยอย่างเงี้ยครับก็ก็โดนไปทีหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ไอ้หลงไปอวยพรครับ เด็กหลวงพ่อรวยครับอย่างนี้นะฮะ
เออดีเอ้ยอธิบายก่อนหนึ่งแต้มก็คือชดเชยให้ เอส เอ็ม ดี ที่เขาเสียไป
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งก็คือ เออแก๊งอะไรวะ เอ็ม เอส คือพอดีเขาไปช่วยหน่วยงานที่ ที่นู่นที่มัลติเวิร์สมาครึ่งปี
ครับ
ใช่ใช่ก็เลยแบบพอน้องกลับมาก็เลยแบบอยากจะให้แบบของขวัญก็เลย
ได้ครับ
ให้ปืนไป โอเคนะ
ไม่มีปัญหาคือน้าจะเอาไปทำอะไรผมผมไม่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 สนใจแล้วครับเพราะว่าผมมีหน้าที่แค่ช่วยเหลือสภาเท่าที่พวกผมจะช่วยเหลือได้จากผลประโยชน์ที่ผมเก็บเกี่ยวมาได้
เชี่ยอันนี้
ว่าขอขอแค่ขอคืนเป็นแต้มบ้านอย่างนี้ก็ยังดีครับ
อ๋ออันนี้คือได้ได้ภาพลักษณ์ที่ดีเพิ่มขึ้นนะ
ไม่ได้สนใจเรื่องภาพลักษณ์ฮะสนใจเรื่องว่าบ้านจะแตกหรือเปล่าตอนนี้ที่กังวล
อ๋อ
แก๊งจะแตกหรือเปล่า
มีเสียงของมึงด้วยนะมีเสียงของมึงอีกนะ
มีต่ำของผมอีกครับตอนนี้สี่สี่แต้ม
เอส เอ็ม ดี บี สอง
วิ่ ผมได้ข่าวว่าวันนี้เขาจะมีเคลียร์กันเนี่ยครับนะใช่ปะ
ดีไม่ดีอาจจะเหลือศูนย์มันก็วันนี้แหละ กูละกลัว
<laughs> ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
กูละกลัวชิบหาย
ผมผมก็คิดว่าแต้มก็จะเหลือศูนย์ก็วันนี้แหละ
เออโอเคประมาณนี้งั้นก็ ไม่ต้องซื้อถูกต้องไหม
ไม่ต้องซื้อครับไม่ต้องซื้อให้ฟรีแต่ขอเป็นแต้มบ้างครับ
เออได้เลย
ได้ครับแล้วกี่แต้มนะกระบอกกี่แต้ม
ก็บอกแล้วแต้มเพราะว่า pain คือ pain point อะ pain point ยังไม่ได้ปัญหาแต่ว่าไอ้ไอ้เรื่องแต้มบ้านเนี่ยมันต้องใช้สาม
หนึ่งจุดห้าได้ไหม
pain point แลกหนึ่งแต้มไง
อ่าอ่าใช่ครับใช่ครับอ่าก็บอกกับแต้มก็บอกกับแต้มถือว่าปลอดภัยอยู่จุดปลอดภัยแล้ว
เออ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องตำรวจเนี่ยเดี๋ยวเรื่องตำรวจเนี่ยเดี๋ยวให้ชักกี้เข้าไปจัดการแปลนภายในแล้ววดีจันทรัตน์ครับ ก็เลยเป็นการคิดแบบมาตรฐานเลยนะต่อจากนี้ทุกๆคดีจะมี
ครับ
two way จะมีแค่ two way ก็คือยอม
ยังไงครับยังไงเช่น
ยอมมอบกับไม่ยอมมอบ แค่นั้นมาตรฐานเดียวกันหมดยกตัวอย่างเช่น
ครับ
สมมติมึงอุ้มศพใช่ป่ะอุ้มก็คืออุ้ม
ครับผม อ่าครับ
ก็จะไปพออุ้มเสร็จปุ๊บก็จะเป็นสองทางห่อหรือไม่ห่อแค่นั้นเอง จริงไหมล่ะ
สองทางห่อหรือไม่ห่อยังยังไงครับอันนี้ยังงง
ไม่ห่อก็คือปล่อยเหรอครับไม่ห่อก็คือก็ปล่อยเลยถูกไหม
ก็คือถ้าเกิดสมมุติอ่ะมันจะมีค่าปรับที่ไม่เท่ากันระหว่างห่อกับไม่ห่อ
ๆครับ อ๋อครับอ๋ออ๋อครับครับ
ก็จะเป็นแค่สองทางเนี่ยห่อหรือไม่ห่อไม่มียัดข้อหาเพิ่มหลบลงหลบหนี เข้าใจฟีป่ะ
อ๋อเวลาโดนจับใช่ไหมครับไม่โดนอย่างอื่นเลยโดนแค่ห่อกับไม่ห่อ
ดีนะ
ใช่ก็คือต่อจากเนี้ย
โอ้ดี
มันเราลดการทำงานของตำรวจตรงที่เขาต้องประเมินตัดสินใจแล้วก็ใส่คดีใส่คดีใส่คดีลงไปเรื่อยๆมันทำให้
อ่า
บางครั้งไม่ใช่บางครั้งเอาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากความไม่เท่าเทียมที่เขาคิดว่าตำรวจแม่งเลือกปฏิบัติเนี่ยเพราะว่า
ครับ อ๋อครับ
มันมาจากประสบการณ์ของตำรวจบางคนเขาไม่เท่ากันเขาไม่รู้ว่าต้องใส่ข้อหาอะไรบ้าง
ครับ
ก็ดีครับนะอันนี้เห็นด้วยก็ดี
ก็เลยเอาแม่งเป็น
ดึงเวลาด้วยครับ
two way
เออซื้อเวลาด้วยมันไม่ต้องเสียเวลา
ใช่ แล้วก็เดี๋ยว
มันดึงเวลาได้ด้วยครับ
ส่วนเรื่อง team fight เนื่องจากว่ามันมีพวกระยำไปชอบไปดักตีเขา
ครับ
ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น อันนี้บอกพวกเฮดเฮดไปหมดแล้วนะก็คือจะเปลี่ยนเป็น ระดับ ความรุนแรง โดนโดนตีล้มหมดใช่ไหมถ้าเกิดทันทีที่ตำรวจโดนตีล้มหมด
ยังไงครับ
เขาจะมีเวรให้เข้าอีกเวรหนึ่งเพื่อเป็นปะทะโดยตรงอ่ะ เป็นเวรของตำรวจธรรมดากับตำรวจที่เข้าปะทะถ้าเกิดว่าเข้าเวรตำรวจปะทะเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นขั้นตอนละสิบนาทีถ้าเขาล้มหมดสิบนาทีเขายังไม่ถูกปลุกขึ้นมาเขาจะกระเด็นไปจุด
ครับ
reset ซึ่งจุด reset เนี่ยมันจะอยู่ประมาณกึ่งกลางของทั้งแผนที่ นึกภาพออกไหม
อืมอันนี้ดีเพราะว่าในกรณีที่แบบว่าบางทีเอาตำรวจอุ้มตำรวจไปด้วยมันก็กลายเป็นเสียเวลาเขาไปอีก
ใช่มันจะเสียเวลาแล้วเขาก็จะไป reset ที่นู่นทั้งตำรวจทั้งหมอเพื่อไม่กันปัญหาเรื่องการ
ครับ
เรื่องแก้ปัญหาเรื่องข้อสงสัยว่าหมอครับหมอ ผมยังเห็นตำรวจอยู่ในสอนอเลยนะครับแบบสองศพอะไรเงี้ยตัดทิ้งไปเลย
อ่า <laughs> ดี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 ครับนะดีดีดี
อันนี้แก้ทิ้ง ล้มชุดแรกคือมาตรการขั้นที่หนึ่งก็คือการตีปกติที่มึงเห็นล้ม
อันนี้บอกหนึ่ง ครับ ครับผม
ขั้นที่สองก็จะเป็นความรุนแรงอีกระดับก็จะเป็นเดี๋ยวมีการนำเข้ากระบอง taser
มันไม่ได้ชื่อพรไม่ใช่มันชื่อไอ้ต้อม
กระบอง taser เอาไว้ตีตีให้ล้มเหมือน taser แล้วก็ล็อกแขน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแล้วก็ขึ้นไปอีก ถ้าเกิดว่าล้มหมดอีกก็
เชี่ย
เลื่อนไปอีกระดับหนึ่งเป็นชุดที่สามเป็นชุดที่สามนี่คือก็ชุดเดิมเนี่ยแหละ แต่ว่าใช้อาวุธคนละประเภท
เช่นอะไรฮะ มีตัวอย่าง
ไม่บอก บอกก็โดนก่อนสิยังไม่เสร็จ
โหดแน่ ว่าเป็นโหดแน่
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ไม่โหดแบบกระบอง taser ตี
no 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 no
เลยนะ
ให้ผู้เล่นเลือกไง เพราะว่าที่เราแบ่งเป็นขั้นตอนเนี่ย เพราะว่าให้ให้ผู้เล่นเขาเลือกเลยว่าเขาคุ้มไหมที่จะปะทะ
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
บอกไปแล้วก็
ตำรวจเขาคงเขาคงจะไม่ไม่เข้าแบบเข้าหน่วยปะทะหมดทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเคสไล่ทั่วไปเวลาไล่เคสอุ้มเขาก็จะไล่เคสอุ้มปกติไม่ไม่ไม่มาเข้าหน่วยปะทะ
ถูกต้อง
อ๋อคือเขาจะแบ่งกันมาแล้วว่าง่ายจะไม่มีแบบทั้งสอนอมาลุมตีแล้วไม่มีแล้วแบบนี้ไม่มี
ถูกต้องไม่มีไม่มี
อ๋อ
แต่ก็ไม่แน่ว่าตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่เกี่ยวกับเรื่องอ่ะถ้าเกิดสมมติเป็นแก๊งแก๊งหนึ่งสีขาวๆเนี่ยเข้าไปไล่ตีเขาเข้าไปไล่ตีเขาเข้าเข้าเสร็จปุ๊บก็คือมันจะเป็นการที่เขาไปจุด reset เขาจะยกระดับมาตรการเลย เจอพวกเนี้ยระดับสองจนกว่าจะจบ
อ๋อคือเห็นหน้าปุ๊บก็คือรู้แล้วว่าไอ้พวกนี้มันในนี่เห็นโลโก้แล้วก็รู้แล้วว่าเออพวกเหี้ย
เออ
จริงๆนะไม่น่าไปว่าออควีนเลยนะเพราะจริงๆเขาก็แก๊งผู้หญิงนะ
ก็จริงก็จริงเอออควีนที่ชอบไปดักอยู่ตรงแลนแลนแลนไอเนี่ยแลนริมทะเลอ่ะ
อ๋อแลนแลนแลนฟ้า
ใช่แล้วก็ชอบให้คนล่อขึ้นไปบนตึกแล้วก็โดดลงมาแล้วก็ดักยิงล้ออะอะไรประมาณเนี้ย
โอเคดีดีชอบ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 
แต่ช่วงนี้มันทำอะไรอ่ะ
เป็นออควีนครับนะ
ช่วงนี้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรครับช่วงนี้ให้น้องๆมันพักตีบ้างครับเพราะว่ามันเหนื่อยกันมันหลายมันไหลมันตีเยอะเกินครับ
จริงเมื่อเช้า
พักก่อนมันเหนื่อย
เมื่อเช้าก็ขี้เขี้ยปวดหัวเลยอ่ะ
เป็นไงนะเห็นบอกว่าเดือดเหรอครับเห็นบอกว่าบัฟกันหนัก
ไม่ได้ผมเข้าห้องน้ำ
น้ำมาฟังไหม
ขวัญใจน้ำตาแทบไหล
ใช่เหรอทำไมอ่ะ
ก็มีน้องเขาเข้าใจผิดไงไปบอกกับขวัญใจว่าทำไมสภาเอียงอะไรเงี้ย
อ๋อน้องเข้าใจผิดไปบอกว่าสภาเอียงอ่ะแล้วคือเอียงไงครับไม่เข้าใจในความหมาย
ก็คือไอ้ขวัญน่ะมันไปอธิบายเรื่องการเป็นโจร
ครับ
เออก็อธิบายก็อธิบายไปตามที่แบบมันควรมันมันเป็นในสังคมเนี่ยใช่ป่ะคือเตือนน้องเป็นห่วงน้องน้องก็เลยเหมือนแบบน้องเขาก็เลยแบบเหมือนคิดว่าไอ้ขวัญน่ะไปช่วยไปเข้าข้างลูกกี้
อ๋อเหมือนหาว่าเอ้ยทำไมถึงเข้าข้างฝั่งนู้น
ใช่
อ่ะแล้วไงต่อครับแล้วจบไง
จบยังไงเหรอจบยังไงก็ขอโทษขอโพยกันไป
อ๋อแต่ว่ายังไม่จบนี่เห็นบอกวันนี้ไปเคลียร์นี่สรุปเคลียร์ไหมนะ
อันนี้มึงเคลียร์เรื่องอะไรอ่ะ เอ็น ที อาร์ หรือว่าไอ้นี่
ของไอ้ลูกกี้ลูกกี้ลู
ลูกกี้กี้เฮียอะไรอะตีแล้ว
เอ้าเขาบอกต้องไปเคลียร์ก่อนไม่ใช่เหรอเขาบอกเขาต้องไปเคลียร์ที่สภาก่อนนี่
ใช่เหรอ
บอกเองว่าเดี๋ยวเขาต้องไปคุยที่สภาก่อน
วันนี้มีคุยที่สภาแบบลูกกี้กับเสียไม่ได้อะ
ใช่ค่ะนะ
อ่ะแล้วเขาไม่ตีกันแล้วเหรอเขาบอกเริ่มตีกันสองทุ่มไม่ใช่เหรอ
ก็คุยกันก่อนนะเขาบอกคุยกันก่อนครับว่าว่าความเสียหายเท่าไหร่
แล้วเขามาอ้าวแล้วมึงประกาศเรียกเขายังอ่ะ
ครับ
ฮะอ้าวฮัลโหล ฮัลโหล โอ้เหรอ
น่าจะยังไม่มีใครเรียกครับพี่
อ้าว
เมื่อเช้าเหมือนที่คุยกันเหมือนไอ้ตอนมันบอกว่าสักประมาณสองทุ่มแล้วกันมันเหมือนมันจะไปยื่นใบพัดตอนสองทุ่มอ่ะพี่ อันนี้อันนี้มันไม่ได้
สรุปยังไงอ่ะก็สภาดูแลบ้าน มึงไปเอาข้อมูลมาสิ
นะครับผม ผมไปคุยกับลูกี้มาแล้วลูกี้เขาบอกรอคุยกับเสียไม่ได้ตอนสองทุ่มที่สภาครับ
ไอ้มึงก็ประกาศเรียกเขาไปไปเรียกประกาศเขาไปไป
เราต้องคุยกับเอ็นดีกับเอทีเอเอเนียก่อนไหมอ่ะ
เฮ้ย ไอเฉิน
ครับนะครับนะครับนะ
ความจริงอ่ะควรให้เสียไม่ได้แลกแต้มไว้ก่อนนะ เอา pain point
<laughs> ไม่จริงๆนะเสนอเขาเลยก็ดีนะบอกเฮ้ยเอา pain point ที่เองมีอยู่แลกไปแต้มไปซะ
เออเอาเอามาแลกบอก ความจริงเอา
สองแต้มไม่ไม่รอดหรอกเชื่อมดิถ้าน้าบอกว่ามันเดือดกันขนาดนั้นเลยแบบเขาที่ที่ผมฟังเขาบอกว่าด่ากันเละอะ
เออไอ้เหี้ยเออแม่งกู กูมีปะวะ
น้าคุยกับเขาเหอะถ้าด่าผมอะผมว่าต้องแลกครับไม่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 พอสองแต้มอะถ้าด่าผมเขาเจอกัน
มึงโทรไปถามไอ้ต๊อดมึงโทรไปคุยกับไอ้ต๊อดดิ
ได้ครับตอนนะลูกกระโปรงข้างซ้ายของผมแป๊บนึงฮะ
เออ สวัสดีปณิตาครับ โอ้ย
น่าจะไม่อยู่มั้งฮะถ้าอยู่บริจะรับไวมาก คิดว่าไม่อยู่อะ น้องตอนนะไม่น่าอยู่
พวกก็ไปดักจุด reset ดักจุด reset เดี๋ยวเดี๋ยวดูเองแล้วกันเดี๋ยวดูจุด reset
น่าไม่อยู่ครับนะไม่รับ ก็มามั้งถ้ารู้ว่ามีตีเขาต้องมาอยู่แล้วนี่ถูกไหมครับนะ
ไม่บางคนรู้ว่าบางคนรู้ว่ามีตีนะเว้ยแต่บางคนเขาก็ไม่ตื่นจริงๆนะ
น้าบอกใคร
ไปรอสภาก่อนก็ได้
ใช่ครับเดี๋ยวตามไปครับ
ไม่ได้บอกใครไม่ได้บอกใคร บางคนก็ไม่ตื่นไงบางคนแบบบางคนอ่ะเนาะบางคนอ่ะเนาะอยู่ไกลก็ยังไปหาพี่ ไอพี่ก็ พาน้องยาวยันเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ตื่นกัน เออไปเจอเป็นสภาอะไรก็ได้เนี่ย
ครับบอส
ผม
เออก็จริงไม่ใช่พี่เป็นใคร
เอาไอ้เหี้ย ไอ้เกล ไอ้เกลเราต้องไปรอเขาคุยกันแล้วเกล
ลุงหนูไม่อยากไปแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันติดผู้ชาย
นะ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 เห็นเด็กใหม่ดูไว้ยังนะ
ใครอ่ะ
ไอไอมอน
สวัสดีครับน้าศิลา
สวัสดีครับ
นี่แหละคือเหตุผลที่มิเกลไม่อยากไปไหน
วันนี้หนูจองแล้วนะ
โดนบ่อยเรียวก่อน
ลุงจะบอกพี่ชายหนูทำไมนะลุง
พี่ชายเขาก็ห่วงจริงไหมล่ะ
อ๋อพี่โตรถูพี่ชายหนูห่วงหนู พ่อหนูก็ห่วงมีหนูก็ห่วงนะ
โอ้ ชีวิต
คนไหนอ่ะ
พี่นะปิดดอนหนูเบอร์เด้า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 นะนะ
เดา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 
เด้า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 นะนะพี่ ลุงหนูยังไม่ทันให้เบอร์เขาเลยนะลุง
อ่ะเดี๋ยวกูขับกลับไปให้
ลุงบอกให้หน่อยเด้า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 อ่ะ เบอร์หนูอะลุง
ฮัลโหลไอ้หนุ่มเก้าเก้าเก้าสี่ตัวไอ้หนุ่มเบอร์มิเกลเก้าสี่ตัวไอ้หนุ่ม
ครับนะ
ล่าสุดนี่เราเพิ่งเตือนไอเด็กเฟไปนะ
เออทำไมอ่ะ
ว่าให้เลิกเจ้าชู้
ก็อย่างนี้ก็ไม่ได้เจ้าชู้
แล้วนี่เขาเรียกว่าอะไร
มันคือคนเจ้าชู้ตรงไหน
ทุกตรงไอสัตว์
ไม่เจ้าเจ้าชู้เขาไม่รู้ต่างหากลุง
โอเค แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขารู้อ่ะ
เขารู้ก็แปลว่าเจ้าชู้ไง
แล้ว
แต่เขาไม่รู้ก็ไม่ได้เจ้าชู้
แล้วเขาก็จะเสียใจแล้วมึงก็จะเสียคนดีๆไปถูกต้องไหม
ไม่หรอก
ไม่หรอกมันโง่
อย่าลืมให้เขา shouting นะ
โอเคพี่ผมบอก
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่ใช่เกล
ก็อยากให้พี่เดียวรู้สินะ
ได้ลุงไม่ให้รู้อยู่แล้วใครจะไปทำร้ายหลานล่ะเบอร์เรียวเบอร์อะไรเดี๋ยวลุงบล็อกไว้ก่อน
หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าศูนย์
โอเค
มีใครอยู่กับน้าไหม
ลุงมีรถอีกคันหนึ่งเหมือนลุงเลยป่ะข้างบนน่ะ
เร็ว ใช่
น้ำเร็ว
อะไร
เร็วเขามาถึงแล้วเร็วเร็วเร็ว เออเออเออ
ผมดาวเจ็ดสิบห้าดวงครับพี่นาย